สวัสดีครับเช้านี้จะมาพามาเบิ่งว่าวครับผูกไว้แต่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนลมบักขนาดแฮงเลยครับ นี่ครับผมใส่เชือก เส้นสีเขียวครับ เชือกขนาดใหญ่เติบอยู่ครับ ผมผูกไว้เมื่อคืนลมบักยางแฮงเลยครับ สโนดังเมื่อคืนบ่ขาดครับ ยังดังฮอดเดี๋ยวนี้ครับ เมื่อคืนเป็นลมกระโชกแรงครับ ว่าวสีชมพูผมตัวนี้ มัน อยู่สอดเช้า หลายคืนแล้วครับ สโนนี่ผมเคยเปลี่ยนเชือกครับเชือกอันเก่าครับ แต่บ่เคยขาดครับ สโนคันต่อผมครับที่ผม ขยับเข้าให้มันเข้าสั่นมันจะดังเร็วครับ ตัวนี้ครับ ดัง ไม่เคยเปลี่ยนเชือกครับเชือกอันเก่าแต่บ่เคยขาดครับเหนียวดีขนาดเลยครับ น่าจะ ได้ ศูนย์มันครับมันก็เลยบ่ขาดครับรอบมันได้ครับ นี่ครับมันผมปล่อยเชือกยาวเลยครับ เมื่อคืนนี่ลมบ่แม่นธรรมดาครับลมแบบ กระโชกแฮงเลยครับเมื่อคืนนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้มัน สู้ลมได้ครับ มีสองตัวครับตัวรูปหัวใจ สองข้าง ตอนนั้นก็สู้ลมดีครับสอดเช้าหลายคืนคือกันครับแต่ว่าผมบ่ได้ลงคลิปซื่อๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ ข้ามคืนหลายคืนแล้วครับ แต่ว่าผมบ่ได้ลงคลิปครับ สนูบ่มีขาดครับสนูดังสอดเช้าทุก ทุกคืนครับว่าแต่เอาไว้ครับว่าแต่มีลม นี่ครับ เป็นดีมากเลยครับ เที่ยงหลิวเลยครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง ใกล้ๆครับ ซูมได้ขนาดนี้แหละครับเพราะว่าว่าวมันอยู่ไกลปล่อยเชือกยาวครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับเชือกมันผมผูกไว้ต้นบักเหย้านี่ครับ นี่ครับ ผมก่อด้วย กากบาทครับ นี่ครับก่อด้วยกากบาท ก่อเชือกด้วยกากบาท เชือกนี่ผมต่อสองเส้นสองเส้นครับมีสีเหลืองกับสีเขียวครับ สีเหลืองผมออกเอาขึ้นไปก่อนครับ นี่ครับ โอ้ขึ้นบกสูงเลยครับ สุดยอด โอ้นะครับไกลเลยครับ ซูมให้เบิ่ง สนูดังลั่นทั้งคืนครับสนูดังลั่นทั้งคืนเลยครับ นี่ครับลมกำลังเริ่มมาดีแล้วครับนี่ปลายเผาครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับขึ้นดีครับ ฝากติดตามมาด้วยครับ หวินคนสารคามจากช่องทาง YouTube ครับ นี่ครับ ดีครับขึ้นดีครับเลยครับธนูดังดีทั้งคืนเลยครับบ่มีขาดครับ